นี่ก็ผ่านไป1วันนะครับ หลังจากที่ผมไปฉีดไว้เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ตายเกลี้ยงหมดแล้วนะครับ สวัสดีครับผมสันต์เกษตร DIY นะครับช่องของผมจะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตง่ายๆการทำเกษตรผสมผสานถ้าเข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมอัพขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมากำจัดเพลี้ยอ่อนนะครับที่มารบกวนผักของผมที่ผมเอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์นะครับแต่ว่าเมล็ดยังไม่แก่ ยังไม่พอที่จะเก็บมาตากนะครับโดนเพลี้ยมาบุกอีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็โดนเพลี้ยไปรอบนึงแล้วนะครับผมก็เอาไปฉีดรอบนึงแล้วมันก็ตายหมดแล้วมันก็มาใหม่นะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมก็จะไปฉีดอีกสิ่งที่จะต้องเตรียมนะครับมีอยู่แค่3อย่างนะครับที่หาได้ง่ายๆในทุกบ้านเลยนะครับสิ่งแรกนะก็คือน้ำซักผ้านะครับน้ำซักผ้ามันจะมีผงซักฟอกอยู่นะครับถ้าใครไม่มีน้ำซักผ้าหรือว่ายังไม่ได้ซักผ้าเนี่ยก็ใช้ผงซักฟอกก็ได้นะครับและสิ่งที่2นะครับก็คือมะนาวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำยาล้างจานนะครับอันนี้ใช้เป็นทำหน้าที่เหมือนกับเป็นสารจับใบนะครับถ้าใช้น้ำธรรมดามันจะไม่เกาะตัวมันจะไม่ติดนะครับแล้วก็จะทำให้เพลี้ยไม่ตายนะครับสำหรับมะนาวนะครับ ใช้1ลูกนะครับถ้าน้ำมันไม่เยอะก็ใช้2ลูกก็ได้นะครับปาแล้วก็บีบใส่ภาชนะเลยเดี๋ยวผมบีบใส่บัวรดน้ำไปเลยนะครับอันนี้ขนาด1ลิตรบีบเสร็จแล้วไม่ต้องทิ้งนะครับใส่ไปให้หมดเลยทั้งเปลือกทั้งทุกอย่างเดี๋ยวค่อยไปกรองทีหลังแล้วก็ผงซักฟอกนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับน้ำยาล้างจานนะครับ1ช้อนใส่เข้าไปเลยแล้วก็เติมน้ำให้เต็มนะครับประมาณ1ลิตรนะครับคนให้เข้ากันนะครับกรองเอาเฉพาะน้ำนะครับมันจะมีเนื้อมะนาวลอยอยู่นะครับถ้าไม่กรองมันจะ ไปอุดตันหัวฟอกกี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่มันเยอะเนี่ยนะครับเป็นแปลง ผักหรือว่าต้นไม้ที่มีเยอะๆเนี่ยครับอาจจะไม่เหมาะสำหรับฟอกกี้นะครับมันจะเสียเวลาแล้วก็ไม่ทั่วถึงนะครับก็แนะนำให้ใช้เป็นถังพ่นยาแทนนะครับเป็นถังเป้ถังยังไงก็ได้นะครับถังพวกนี้มันจะฉีดได้เป็นละอองฝอยมากกว่านะครับฉีดพ่นให้ชุ่มเลยนะครับเพลี้ยส่วนมากจะเกาะอยู่ใต้ใบนะครับพลิกใบขึ้นมาแล้วก็ ฉีดพ่นให้เปียกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกถังพ่นเนี่ยละอองมันจะแรงกว่าแล้วมันจะ ฟุ้งได้ทั่ว ทั้งใต้ใบเลยนี่ก็ผ่านไป1วันนะครับหลังจากที่ผมไปฉีดไว้เมื่อวานนะครับวันนี้ก็ตายเกลี้ยงหมดแล้วนะครับ
ตายเรียบไม่มีเหลือนะครับ ไอ้ดำๆเนี่ยคือมันตาย
ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาแบบเดียวกับผมนะครับก็ลองไปทำฉีดพ่นกันดูนะครับถ้าไม่ฉีดพ่นเนี่ย อาจจะทำให้พืชผักต้นไม้ของเราที่โดนเพลี้ยไป รบกวนนะครับใบมันจะหงิกงอแล้วก็ อาจจะแห้งตายได้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ